ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานประเพณีไทย ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยแต่งกายชุดไทย หนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัว หนึ่งกระทงต่อหนึ่งคู่รัก เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ และรักษาสิ่งแวดล้อม วันลอยกระทงถือเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวไทยทุกคน ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ประเพณีลอยกระทงนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา แสดงความสำนึกบุญคุณต่อแม่น้ำที่ให้เราได้อาศัยดื่มกิน อีกทั้งขออภัยพระแม่คงคาที่ทำให้แหล่งน้ำต่างๆไม่สะอาด และที่สำคัญเลยนะครับ วันลอยกระทง เป็นการนัดพบปะสังสรรค์กันในหมู่ครอบครัว ให้ได้อยู่ร่วมกันในวันลอยกระทง หนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง อย่าลืมเชิญชวนครอบครัวมาลอยกระทงกันนะครับ